อ้าวยาวมาเลย ครับ สวัสดีครับผม อยู่กับเรานะครับในช่อง Family Srithapthai นะครับวันนี้ เอ่อวันนี้เรามาแห่นะครับผม แห่งานผ้าป่านะครับ ซึ่งก็ เดินทางออกจากบ้านมานะครับผม ตีสามกว่าๆนะครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอห้วยแถลงนะครับผม บ้านห้วยปอนะครับ มีช้าง กี่เชือกเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอ้เจอแล้วครับเจอแล้ว เจ้าของช้างนี่มาถึงตอนไหนครับนี่
มาตั้ง
ฮะ
ตีห้าพอดีเลย
ได้โทรหากันไหม
ไม่ได้โทรหา
ใครโทรหาผมตะพัดบ่
ตะพัดนู่นแหละโทรหา
ฮะเท่า โทรไปให้หนึ่งบ่ มองโทรไปให้หนึ่งบ่ โอ้ พ่อใหญ่คำแสนนะครับนี่โอ้โห
ไม่แต่พ่อใหญ่มาเจอพ่อใหญ่
พ่อใหญ่มาเจอพ่อใหญ่แล้วปีนี้ตกมันหรือยังครับนี่
ไม่ตก
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ
นี่ หลายปีหลายปีแล้ว หายกันหลายปีแล้ว
ไม่ได้แห่งานเจอกันเป็นโอ้
สองปีแล้ว
สองสามปีแล้วเนาะ
แต่แห่อยู่สองปีนั่นแต่ไม่เคยเจอกัน
เออ ก็ได้กันมาแล้วเนาะ
ให้เนาะ
อ๋อ พ่อใหญ่คำแสน กับพ่อใหญ่ทองดี
โบนัสอาจารย์ด้วนบอกขับรถ
เออฮะ
ว่าแต่ผู้ใดขับรถอาจารย์ด้วนบอกขับ ไอ้กินยากินกล้วยกับบอกกิน
งาออกเร็วนะครับ
โอ้โห เร็ววะ เมื่อไรเจอกันสองปี
สองปีแล้ว
ปีบอก จะให้ ให้เป็นให้งานกับเตะกับมอน
อืม อาหารช้างนะครับนี่ นายให้นี่ม่งเนี่ยหมัง
ไปนอนตึกแหก
นายให้นี่ม่ง
มาแหกสี่โมงห้าแต่ไปนอนตึกแหก
ตึกแคก
แต่ข้างล่างนี้ มันไปเก้าโมงเย็นอ้อมให้จี เว้ยที่น่าจ้องโด ออนเน่าห่วงน่ะไปนะกี
โอ้ แขก วี ไอ พี นะ
เออ วี ไอ พี เน่าน่ะไปจ้องหมอลำแกละบึนเด้กันเนาะเอ บอยปละเงือแต่อาเจียงตึกอาเจียงอังก็ซอยยันน่ะไปนะกี
เออว่านะ
เออก็ว่าต้นเน่าอย่างเนาะ
มาถึงตอนไหนครับนี่
โอ้มาถึงประมาณ ตีห้ากว่าๆเกือบหกโมงแหละ
ได้โทรหาผมไหม
โทรไปโทรมาตั้งแต่เมื่อวานนู่นแหละ
โอ้ใครโทรมาเนาะช่วงประมาณตี ตีสี่ไหม
ตีตีสี่ตีสี่กว่าๆบ่โอ้
พ่อใหญ่ทองดี
ตาตาสันติแล้วเขาโทรไป
บอ
เออ คนที่มาติดต่อช้างพวกเรามาแล้วเขาโทร สันติยันยนต์นั่นแหละ โทรไปหาตาคูนก่อน สภาพก็โทรมาตามอีกแล้ว
เอเส้นจ้าส้มเน่าเนื้ออาปั๊ม เอาลงมากินหญ้าหน่อยครับเพราะว่าเราก็ออกมาตั้งแต่ ตีสี่นะครับ โอ้ตีสามกว่านะครับ
อันนี้มาที่สองกว่า
ตีสองกว่า โทรหา ผู้ใหญ่สันติหน่อย
ฮัลโหลตะคุณ เจ้าขึ้นรถไปแล้วบ่คนสร้างไปแล้วบ่
ตอนนี้
เออเจ้าภาพเขาโทรมาตามนะ
ตอนนี้พ่อใหญ่จะลงรถแล้วนะครับผม
กันฮอดแล้ว
ก็มาถึงกันแต่เช้านะครับวันนี้
อ๋อคือว่าเจ้าภาพเขาโทรตามนะ แล้วแล้วกันไปฮอดแล้วโทรโทรโทร
อาง่าดิ
โทรบอกตะเก้เด้อ โอเคโอเคบอกเจ้าภาพแม่โทรไป
กลับมาไอ
อ่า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 
อ๋อ พ่อใหญ่ทองดีนะครับผม
นี้ได้มาแห่ร่วมกันนะครับวันนี้
พ่อใหญ่เจอ เจอเพื่อนรุ่นรุ่นเลยครับวันนี้นะครับ
พวกคำเซน
เจอเพื่อนรุ่นรุ่นเลย
รุ่นเดียวกัน
รุ่นรุ่นรุ่นเดียวกันนะครับผม แต่ก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้แห่ร่วมกันเท่าไหร่เนาะ
ครับ
กว่าจะได้แห่เข้ากันก็
เพราะว่าช่วงมันไม่ค่อยมีงานนะมีมันมีงานก็
ใช่ใช่ใช่
มันมีแค่ตัวเดียวสองตัวอย่างนี้เนาะ
ครับผม
มันไม่ใช่ไปถ้ามันมีเยอะก็ไปด้วยด้วยกันหมดเลย
ใช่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  แถวนี้ฝนตกบ่ทำไมดินชุ่มแท้
ตกคราวนี้ตกได้สองสามวันเองนี่
พวกเราต้องล้างช้างก่อนแล้วเนี่ยเดี๋ยวไม่ทันเขานี่เราไม่ได้ล้างช้างมาจากบ้านดิ
อันนี้มันได้ล้างแล้วนี่
พ่อใหญ่ทองดีนะครับยัง
มันมีมันมีดินอยู่แต่มันปลิวออกครับ
ยังสมบูรณ์อยู่ครับพ่อใหญ่คำ ทองดี
โอ้สมบูรณ์ปีนี้อ้วนเลย
ตกมันง่ายไหม
ปีนี้ไม่แน่นะปีนี้ ประมาณเดือนกันยานี่ก็ ไม่แน่หรอก
เดี๋ยวดูพ่อใหญ่ผมครับ หนาตึบเลย
อันนั้นก็อ้วนเหมือนกันนั่นดูหลังมัน
หนาตึบเลยเนาะก็ใกล้ช่วงแล้วเนาะ
ใช่แล้วนั่น ลึงมันโกงเลยได้
เออ พ่อใหญ่ของเราอ้วนมากนะครับผมเพราะว่า
มางวดนี้ไม่ได้ทับอ้วนๆเลย
ปกติแล้วก็ช่วงปลายเดือนเมษาก็จะถึงฤดูกาลของเขานะครับ
ฟันจอย
ฤดูกาลที่เขาจะตกมันนะครับช่วง ปลายเดือนเมษา แต่ถ้าไม่ตกมันก็ดีนะครับปีนี้
จะได้ไปงานช้างอีก
ก็ จะได้ ออกงาน พ่อใหญ่คำแสน
งายาวเลยงาขึ้นเลย
เพราะเราคลั่งแล้วเนาะเนาะเนาะ
หรือหรอฮะตัวทีเลย
เออ
บ้างเลย บ้านเยี่ยมงา
งาออก
ออกอย่างแรงเลยเลย
งาก็ออก เร็วนะครับนี่
เออเอาอย่างนี้ มันเห็นหลายมันกระตุ้ยแล้วเนาะ
เออ ก้อยก้อยก้อย ก้อยเท่าเอ้ยเท่าก้อย ก้อย
มาคนนี้บ้าควาดแล้วเกี่ยว
ก้อยลงมาเออก้อย เบจากขึ้นไปแต่นี่ก่อนไง
kita kilo ki
ฮะ
kita ngelak kilo tengah kilo ki เออมาปลมเลยเว้ยมามาเปียกเลย
เออปลมเคลโบ อาเท่าในปลม
มาเปียกเลยมา
ปลมจนหุดบลอเนาะ
ทำโน่เลย มาผลว่าทองดีเลย ในป่าเลยก็ตัวป่าเลย
ปลมครั้ง
บักตะบนหกตัวดู
จ่าจำในยุคมือหนึ่งฮะ ไอ้เจ้าเล่าทุน
นี่ด้านนี่ ที่ใช้ใช้กันแล้วเดียว
นี่ครับ พ่อแม่พี่น้องเฮาอยู่ทางบ้านห้วยปอบ่ครับนี่ สร้างมาทุกปีบ่ครับ บ่เคยมีเลย
มีมีอยู่แต่ว่า
มีแต่พวกเขาอันมาขายของ
ข้างเร่ร่อนนะนะ
โอ้
ขายของครับผม ทำแบบนี้บ่เคยมีนี่แหละครั้งแรก
ลูกเขามาเล่
อันนี้จะเป็นเพื่อนรุ่นๆนะครับเคยถ่ายหนังร่วมกันนะครับกับ
ผู้ใหญ่ทองดี
สองสามเชือกนี่นะครับผม
ผู้ใหญ่ทองดี
สมัย องค์บากสาม กำลังดังในช่วงนู้นเนาะ
ครับ
เนี่ยเล่นหนังด้วยกันเลยนะครับนี่
เล่นอยู่ที่ระยองนู่นแหละด้วยกัน
เนี่ยทองดี
ตะวันนู่น
คำเสนไปด้วยไหมฮะ
ทำเสียนอยู่ราชมงคลไปไปตอนแรกๆใช่
ไปช่วงองค์บากแรกเนาะ ภาคหนึ่ง
บัตรหนึ่ง
อาเท่าให้ปล้มครั้งอาจารย์
ไม่มาอันนี้ก็ดิเออเนี่ยบนบนเนี่ยไอ้ตะลันเต็งไงดิ อาเจียนสายปุ๊บเปล่าเนี่ยไอ้ตะลันดีกว่า
เออฮะ
ขมับไอ้ล่ะ
ควานช้างนอน นอนสุดทางเลยเหรอครับ เออ
ยังงงเงียอยู่เนี่ยเดี๋ยวมันเรื่อง
ว่าคือเรื่องเอา เดินทางมาถึงแล้วนะครับวันนี้
โยมไปกันพึ่งไว้ตรงนี้
พ่อใหญ่ SRITHAPTHAI พ่อใหญ่คำแสน พ่อใหญ่ทองดีนะครับวันนี้
เจ๊พ่อใหญ่นะครับมาด้วยกันวันนี้
รุ่นปะป้าเลยนะครับรุ่นปะป้าวันนี้มาแห่นะครับ
รุ่นเดอะเลยเนาะ
เออรุ่นปะป้า
ถ้าคนก็โอ้ รวมบวกอายุไปก็เป็นร้อยร้อยกว่านั่นแหละ
ครับ เป็นยังไงครับสร้างงามบ่
สุดยอดสุดยอด
ครับผมเดี๋ยวแต่งโตไปให้งามครับครับผม มื่อนี้
แล้วพามันเอามือลัดลง
อืมเอามือยัดลง
อาเจียงให้ก็มาแล้วบ่ห้อยดิ
นี่คนนี้ก็ห้อยหน้าก็มอแล้ว
เออ
ก็มอแล้วที่เชียงรายจะบิ๊กเกือบติดกูเชียงราย
ไปนั่งไปนั่งตรงนั้นอ่ะไปไหม ไม่หรอก
ก็มอเนี่ยก็โตเลยโบ้เลย
อืม โอเคนะครับ พวกเราทีมงานก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับผมโดยปลอดภัยนะครับ วันนี้ ก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์กดไลค์ให้เราด้วยนะครับผม กดติดตามกันมาเยอะนะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ